สำหรับใครที่กำลังมองหากับรถหรูมาพร้อมกับราคาสุดคุ้มและความประหยัดต้องคันนี้เลยกับ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech รถปี 2018 ค่ะ เปิดตัวมาราคาร้อนแรงมากๆกับ 1,849,000 บาท ใครสนใจบอกเลยว่าวันนี้ราคาหายหลักล้านอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะถือได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยกับตัว Honda Accord G9 นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบไฮบริดได้ความประหยัดพลังงานอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคล กระจังด้านหน้าสภาพยังใหม่อยู่เลยเพราะว่าเรามีการคัดสภาพรถมาอย่างดี ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% โดยที่มีการระบุลงในสัญญาไว้อย่างชัดเจนค่ะ ด้านหน้านะคะตัวโครเมียมสภาพยังใหม่ไฟหน้าเป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ค่ะล้อที่ได้เป็นล้อแม็กสีทูโทนขนาด 18 นิ้วยางปี 2023 สามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณ 20,000 ถึง 30,000 กิโลเลยทีเดียวค่ะ นี่แค่ชมด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูกับความหรูหราและความกว้างขวางภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะด้านในจะเป็นโทนสีดำสภาพสวยเลยคอนโซลด้านหน้าไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักนะคะแล้วก็เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะโดยที่ฝั่งทางด้านคนขับนะคะก็จะมีตัวดันหลังไฟฟ้านะคะแล้วก็สามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งการนั่งได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันค่ะพวงมาลัยก็ยังใหม่นะไม่โทรมไม่ช้ำนะคะตัวนี้เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้แล้วก็มีกับระบบความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนมีตัว Cruise Control ให้ด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นหน้าจอ 2 หน้าจอเนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กันด้านบนจะเป็นในเรื่องของนะคะข้อมูลการขับขี่ค่ะขยับลงมาจอล่างก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วก็มีแผนที่ให้พร้อมเลยไปไหนรับรองว่าไม่ต้องกลัวหลงอย่างแน่นอนค่ะขยับลงมาตัวแอร์นะคะจะเป็นแบบ Dual Zone นะแยกซ้ายขวาแบบนี้ค่ะปรับความแรงทิศทางได้ด้านล่างตรงนี้มีช่องเสียบ USB นะคะไว้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวเครื่องเล่นมีเดียได้อีกด้วยนั่นเองเกียร์ออโต้5 สปีดค่ะแล้วก็มีตัวควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังสั่งงานจากด้านหน้าได้แบบนี้เลยนะคะมีที่วางแก้วค่ะและอีกหนึ่งความหรูหราความพิเศษสำหรับรุ่นตัวท็อป Hybrid Tech นี่เลยด้านบนเขามาพร้อมกับเจ้าซันรูฟแบบนี้เลยเอาไว้แบบบางทีอยากจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศรับกับสายลมแสงแดดธรรมชาติต่างๆหรือว่านอนดูดาวคุณก็สามารถทำได้เลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะพื้นที่กว้างขวางค่ะสมกับเป็นรถหรูหรือว่ารถผู้บริหารนะนั่งได้แบบสบายๆปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้แบบสบายๆค่ะและสภาพเบาะสวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลยมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมค่ะนอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังแล้วด้านข้างเนี่ยเขาก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะเอาไว้บังแดดไว้บังสายตาจากบุคคลด้านนอกค่ะอีกหนึ่งความพิเศษนะคะของเจ้าตัว Honda Accord คันนี้ก็คือตัวกุญแจรีโมทอัจฉริยะนี่เลยที่คุณสามารถสตาร์ทรถนะคะพร้อมในเรื่องของการเปิดเครื่องปรับอากาศไว้รอได้เลยนะคะตัวนี้โดยกดปุ่มล็อกไว้ก่อนแล้วก็นี่ค่ะกดปุ่มโฮค้างไว้ไฟหน้ากระพริบหนึ่งครั้งเครื่องก็จะสตาร์ทติดโดยอัตโนมัตินะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเวลาที่ว่าคุณสตาร์ทไว้แล้วคุณอยู่ไกลจะมีในเรื่องของโจรกรรมหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็จะมีระบบ safety นะคะก่อนที่คุณจะมาเข้าเกียร์เนี่ยเครื่องมันจะดับเองอัตโนมัติคุณต้องสตาร์ทใหม่ภายในตัวรถอีกหนึ่งครั้งค่ะและอีกหนึ่งความพิเศษนั่นก็คือสามารถนะคะที่จะเปิดตัวกระจกทั้ง4บานได้โดยกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้แบบนี้ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศระบายความร้อนนั่นเองค่ะถือได้ว่าให้ออปชั่นมาจัดเต็มมากๆนะคะเปิดตัวมา1,800,000 กว่าเลยทีเดียวใครที่สนใจคันนี้รับรองว่าราคาตาแตกแน่นอนค่ะอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 639,000 บาทค่ะราคาสุดคุ้มจากราคา1.8 ล้านทุกคนค่ะราคาหายไปประมาณ 1,200,000 บาทเลยทีเดียวใครได้เป็นเจ้าของคุ้มค่าอย่างแน่นอนซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะยังไม่หมดนะคะเรามีบริการหลังการขายค่ะกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง 4 ปีเลยทีเดียวค่ะครอบคลุมถึง 247 รายการนะคะใครที่สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของกับรถหรูราคาสุดคุ้มแบบนี้โทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะแล้วก็สะดวกเรียนเชิญได้เลยนะคะมาชมตัวรถจริงได้มาลองนั่งมาลองขับดูก่อนได้รับรองว่าถ้าคุณได้เห็นกับตัวรถจริงนั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญเรายังมีรถให้คุณได้เลือกสรรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งทุกคันคัดสภาพมาอย่างดีและใครที่บอกว่ากำลังมองหากับรถหรูค่ะไว้ใช้งานเองก็ดีหรือว่าซื้อให้คนในครอบครัวราคาสุดคุ้มนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆคันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ